สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกท่านครับ พบกับผมนายรัมโบ้ในเกม Last Day on Earth นะครับ คลิปนี้ก็มีคุณน้องนะ เรียกร้องเลยพี่มันมีการอัปเดต ช่วยทำให้ผมหน่อย สรุปให้ผมฟังหน่อยนะครับ ก็อ่ะ ทำให้ครับ เดี๋ยวไปตรงที่ภาพนะ ที่ผมไปเอามาแล้วกันครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ เออสำหรับคุณน้องนะครับ ที่ว่า พี่มันมีอัปเดตใหม่ ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงอะไรสักอย่างเนี่ยนะ อยากให้พี่ทำบทสรุปให้หน่อย พี่ก็ไปหาข้อมูลมาแล้วเนาะ อืม ตามภาพเลยครับ เป็นภาษาอังกฤษครับผม <laughs> ไอพี่ก็ไม่เก่งด้วยสิภาษาอังกฤษอะ เอาไงอะ แต่ว่าเคยวิเคราะห์เอาไว้แล้วนะ ตั้งแต่คริสต์มาสปีที่แล้ว แล้วก็ตั้งแต่มีแมปชานเมืองเข้ามาเนาะ ก็เกือบปีแล้วมั้งที่วิเคราะห์เอาไว้อะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นรูปเป็นร่างแล้วที่เห็นได้ชัดนะครับ อัปเดตอีเวนต์นะครับ Roadmap สองพันยี่สิบสี่ อัปเดตอีเวนต์ Head Hunting Arena ล่าหัวเลยอะผู้รอดชีวิต เขาไปล่าอะไรวะ ดูจากอันนี้ พี่มองยังไงมันก็เหมือนไอ้สังเวียน ไอ้ที่มันมีสามระดับอะ แล้วมันเพิ่มว่า New Boss แล้วมันเอามาแปะไว้ข้างๆไอ้สังเวียนด้วยนะ อารีนาเนี่ย เออ มันก็ พูดยากนะครับ เพราะว่า ช่องหลักอะ Kiefer Last Day on Earth อะเขายังไม่ได้อัปเดตแบบว่าเป็นแอนิเมชันอะไรมาให้ดูเลยอะ มีแต่เขาลงเพจใช่ไหม อืม ให้ภาพนี้มาให้เรามโนกัน ไอเนี่ย ฮัน Hunting เนี่ย Hunting Arena เนี่ย เนี่ยซูมอ่ะ ซูมเข้าไปดูใกล้ๆเลยอย่างเงี้ย มันก็พูดยากนะ <laughs> ว่ามันคืออะไรกันแน่อันเนี้ย หรือว่ามันจะเป็นอันนี้ไหม ประลองอ่ะ ประลองของถิ่นฐานสองอ่ะ เออ มันจะใช่อันนี้หรือเปล่าล่ะ อันนี้แค่วิเคราะห์นะครับ พี่ไม่กล้าการันตีนะคุณน้อง <laughs> อย่าโกรธกันนะ ยิ่งภาษาอังกฤษนี่โอ้โห สุดๆ แปลแทบจะไม่รู้เรื่องเลย ขี้เกียจไปเปิด Google นั่งแปลให้ เอาแบบศัพท์ที่เราเคยเล่นเกมนะ พอถูๆไถๆให้เลย รีบอัพอะไรให้เลย รู้สึกเหมือนคุณน้องค่อนข้างตื่นเต้นกันนะ เออ แล้วก็ Big Hunt ล่าครั้งใหญ่เหรอ ไม่รู้อ่ะ อ่ะ โอเค ตัดอันนี้ไปสองอย่างนะ อาจจะเหมือนสังเวียนเดิม เพียงแต่ว่าเพิ่มบอสตัวใหม่ เออ อันนี้อันแรกนะ อันที่สองก็คือเป็นประลองในถิ่นฐานสองนะครับ อืม ซึ่งก็คือ New Boss อันนี้ New อาวุธใหม่นะ Weapon เนี่ย ปืนบ้าอะไรเนี่ย เอาไปยิงอะไรผู้รอดชีวิตปืนสี่รูเลยอะ เหมือนหนังเรื่องอะไรนะที่นิโคลัสเคจแสดงอะ ที่อะไรนะ ปืนที่ยิงให้ขนาดแม้แต่เทพยังตายได้อะ ปืนสี่รูแบบเนี้ย ตลกหนังเรื่องนั้นนะ <laughs> ก็คือนี่นะเป็นปืนตัวนี้ อันนี้เดาเลยนะ เดาว่าอาจจะคล้ายๆพวกไออีเวนต์การล่าไหม ที่เป็น แปดเจ็ดศูนย์ เลมิงตันน่ะ เออ คงไม่ใช่ปืนถาวรหรอก แต่มันเอาไปใช้อะไรล่ะ ปืนตัวนี้เอาไว้ใช้สำหรับยิงบอสน้ำแข็งโดยเฉพาะเลยหรือเปล่า เออ อันนี้น่าคิดนะ นี่คืออาวุธนะ อันที่สองแล้วนะ อาจจะปืนไฟที่มันแรงที่สุดเหรอ ก็ต้องรอเขาอัปเดตนะครับ อันนี้คือแค่วิเคราะห์นะ เอาอยาก อยากให้พูด เอาก็พูดให้ฟัง แล้วก็อะไรเนี่ย คิว ยู แอล เหรอ Change เหรอ Quality of Life ไหม คือคุณภาพชีวิตสังคมความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเหรอ มีการเปลี่ยนแปลงความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น คืออะไรอ่ะ ส่วนอันนี้ฮาโลวีนใช่ไหม แล้วก็เนี่ย New Dog หน้าตาแบบนี้ เอาซูมให้ดูอีกนิดนึง ใกล้ๆเลย ไม่ใช่ที่ไหนไกลหรอก เจ้ายักษ์ใหญ่ใจดีเซนเบอร์นาร์ดนั่นเอง เออ แทนที่จะเป็นแมวนะ ก็เป็นเซนเบอร์นาร์ด อืม New อะไรเนี่ย Resource เหรอ แหล่งทรัพยากรใหม่เหรอ ก็น่าจะโยงไปหาไอ้นั่นนั่นแหละ ชานเมืองนั่นแหละ Repair Station Station การซ่อมแซม ซึ่งมันมีมาตั้งนานแล้วนะ แต่ถ้าให้พี่เดานะ มันอาจจะเหมือนกับดักหมีไหม ที่ตอนแรกใช้แร่ทังสเตน สุดท้ายเปลี่ยนมาเป็นแค่เศษเหล็กอะ เอ่อ Repair Station อาจจะเอาไว้ใช้สำหรับ ซ่อมแซมอาวุธของเรา ที่มันเป็นประเภทที่แบบอะไรอะ ที่ใช้ล่าสัตว์ เออ หินลับ หินขัดอะไรนั่นน่ะ เออ อย่างหนึ่งแล้วนะ แล้วก็อาจจะสามารถใช้ซ่อม อาวุธที่ทำจากงานแฟร์ อ่า สองแล้วนะ แล้วก็อันที่สามอาจจะเกี่ยวกับ เอ่อ ปืน ที่ มันเรียกอะไร ปราณมังกรใช่ไหม กระสุนปราณมังกร อืม กระสุนไฟนั่นแหละที่พี่เรียกอ่ะ ก็คือไม่สามารถใช้ วี ไอ พี ซ่อมที่ปั๊มน้ำมันได้ แต่อาจนะ อาจจะเปลี่ยนมาเป็นซ่อมที่บ้านเราได้ โดยเฉพาะอ่ะ เพราะว่างานแฟร์ที่ผ่านมามีผู้รอดชีวิตท่านอื่น คุณน้องท่านอื่นก็บอกเลยว่าว่า วี ไอ พี สิบ ของผมเหมือนแทบไม่มีค่าอะไรเลย <laughs> เพราะว่ามันซ่อมอาวุธอะไรงานแฟร์ไม่ได้อะ เออ มันอาจจะมาซ่อมได้ที่ station การซ่อมแซมที่บ้านเราก็ได้ แต่จะใช้อะไรอันนี้ไม่รู้ครับ ไม่รู้นะครับ หรือเกมอาจจะใจดีแบบใจดีมากๆ ก็คือปืนอาวุธทุกชนิด หรืออาวุธประชิดของเราก็สามารถซ่อมได้แล้ว แต่ อาจจะอย่างที่พี่เคยพูดเอาไว้อะ อาจจะต้องใช้สปริง ใช้ดินปืน ใช้ชิ้นส่วนโรงงานอะไรพวกนี้ เพื่อที่จะซ่อมให้ปืนกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม หรือว่าปืนอาจจะซ่อมกลับมาได้เหลือสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดลงมาอีกเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้นน่ะ คล้ายๆกับ เรโนเซเตอร์ เออ ก็ไม่รู้นะว่าสามารถซ่อมได้จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม โอเคนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เหรอ Northern Legion ใช่ไหม ไม่รู้อ่านถูกอ่านผิดเนี่ย ก็แผนที่ใหม่นั่นแหละ แบบ ชานเมืองนะครับ ไหนอะ โอ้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  แป๊บนะ ภาพมันไม่ค่อยชัดอะ แต่ที่เขากาไว้เหรอ ไอ้แดงๆนั้นน่าจะป่าติดเชื้อ ป่าแม่มดอะ แล้วก็เป็นเส้นประเนาะ จากบ้านเรา ตรงไปเลยอะ ก็น่าจะไปชานเมืองนั่นแหละ ถนนเส้นนี้อะ เอ่อ อันนี้ปั๊มน้ำมัน โอ๊ย เอ่อ ปั๊มน้ำมันนะครับ ค่อยๆไล่ไปเนาะ อ่ะ น่าจะใช่อะไรครับ แล้วก็ Black Friday Christmas Black Friday Christmas เหรอ ก่อนจะถึงเทศกาลขอบคุณพระเจ้าใช่ไหม เป็นวันที่เขาซื้อของกันอะ ฝรั่งอะ อืม กังวลอะไรรู้ไหม คือเคยพูดเอาไว้หลายครั้งแล้วนะว่า เกมนี้ส่วนใหญ่ไม่ว่าขออภัยนะครับ <coughs> ไม่ว่าอะไรก็ตาม เขาจะวนมาให้ประมาณสามรอบ แล้วหลังจากนั้นมันจะหายไป มันจะกลายเป็นเหมือนงานแฟร์ในอดีตไหมอะ ที่ว่าของอะไรก็ตามที่เราเคยเติมตามฤดูกาลน่ะแล้วเรายังไม่ได้หรือว่าเราไม่ได้เติม เอ่องานแฟร์รอบรอบนี้ ที่อาจจะโยงกับ Black Friday นี่นะ เขาก็จะทำให้แบบเป็นประมาณแบบที่พี่เคยพูดเอาไว้อะ ก็คือคุณทำแต้มคุณเอาตั๋วไปตรงโต๊ะที่คราฟปืนน่ะ นั่นแหละเขาใช้ตรงนั้นแหละครับใช้ตรงนั้นเลย สำหรับการที่เราตั๋วไปสุ่ม สมมติว่าในหนึ่งคอลเลกชัน มีสัก เจ็ดชนิด รางวัลใหญ่สุดอาจจะเป็น ลังขยะอย่างนี้อ่ะ เราก็ทำตั๋วให้ได้ประมาณเจ็ดเลเวลเนาะได้เจ็ดใบ แล้วเราก็มาสุ่ม ถ้าเราดวงดีเราก็อาจจะได้ลังขยะ เราอาจจะกด reset เลยก็ได้เพื่อไปเซตรางวัลอื่นหรือไม่งั้นเราก็เก็บเก็บให้ครบทั้งเจ็ดชิ้น หรือว่าเกม ให้เราเก็บให้ครบหมดเลยหรือเปล่าถึงจะไปอีก ไปอีกเซตหนึ่งอ่ะหรือไม่งั้นก็ผ่านไป อีกงานหนึ่งเขาถึงจะเอากลับมาอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าไอ้สามระดับ ที่เห็นนะนะที่เห็นนะครับ ก็เพิ่งประมาณปีกว่าๆเกือบสองปี เพราะว่างานแฟร์สมัยก่อนเลยนะครับเขาจะมาประมาณ สามถึงสี่ รอบอะเออ แล้วก็หดลงมาเหลือ หนึ่งถึงสาม รอบ ปีที่แล้วรู้สึกสองรอบมั้ง แล้วก็ปีปีปีเนี้ยปีนี้เพิ่งมาครั้งแรก มันจะเปลี่ยนเลยไหม อันเนี้ยที่พี่กังวลที่สุดคืออะไรรู้ไหม <laughs> slot machine พังเนี่ย ไม่น่าพลาดเลยจริงๆ เออฝาก็คงได้ประมาณหมื่นกว่าๆไม่กล้าเสี่ยงหมุนนะ แต่นี่แหละครับถ้ามันเป็นแบบนี้ ก็คือทำแต้มเอาตั๋วไปปั่นนะไปปั่นให้ได้เฟอร์นิเจอร์เก่าๆอ่ะ อย่าไปซีเรียสเนาะเล่นเท่าที่เล่นได้ครับ ก็แบบที่พี่เคยสรุปเอาไว้นั่นแหละครับว่า มันมานั่นแหละไม่ใช่ว่ามันไม่มามาครับมาแน่นอนอยู่แล้ว ชานเมือง รู้สึกจะเป็นช่วงของ คุณลุงเนาะลุงคริสต์มาสอ่ะ เนี่ยตัวนี้เลยบอสตัวนี้เลยครับบอสตัวนี้เลย เนี่ยตัวนี้เลยครับบอสตัวนี้เลย ก็คือเป็นเวนดิโก้แหละ แต่ รู้สึกว่า ภาพหน้าปกตอนเราเข้าเกมคริสต์มาสปีที่แล้วอะ ลุงแกแปลงร่างเห็นไหม ที่ภาพหน้าปกมันจะมีรูปคุณลุงแล้วก็มีมีแว่นแว่นตาของแกเออ ปีที่แล้วลุงยังไม่แปลงร่างเลยถูกไหม ก็เลยเดาว่ามันมันก็ต้องโยงไปชานเมืองนั่นแหละ เพื่อที่จะเอากระสุนไฟเนาะแล้วก็มายิงกับลุงอย่างเงี้ย แต่ผิดคาดอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ใช่แมวเป็นเซนต์เบอร์นาร์ด หรืออาจจะมีแมวแต่อยู่ในฮาโลวีนไหม แล้วฮาโลวีนจะมาแบบไหนอะ เขาจะเอาตำนานอะไรมาใช่ไหม ที่พี่ประทับใจที่สุดก็คือสุสานแคทเธอรีนานะเขานั่งเกากีตาร์โซโล่กีตาร์เนี่ย เพราะดีครับ แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปเอาไว้นะ มีหลายช่องที่เขาเล่นมานานเขาน่าจะทำคลิปเอาไว้อยู่ ลองไปตามดูก็ได้ครับ หรือว่าไปที่ช่องหลัก Kiefer Last Day on Earth เลยก็ได้ครับ ไปดูที่ playlist ของเขาอะ น่าจะมีอยู่ครับ ก็มีประมาณนี้แหละ ไตรมาสเนาะ สามเดือนสุดท้าย ล่าหัว ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันแน่ แต่ก็วิเคราะห์ไว้แบบนั้นแหละครับ บอสแล้วก็ปืนใหม่ให้เติม มีเซนต์เบอร์นาร์ด มี station การซ่อมแซม มีงานแฟร์ซ้ำอีกรอบแน่นอน ไม่ต้องรอถึงปีหน้านะ ถ้าคุณน้องเข้ามาดู มันวนแบบนี้แหละครับ แล้วก็คริสต์มาส พอปีหน้าก็เป็นพวกไอ้นั้นแหละ มู่หลานนะ เทศกาลล่าเนียน โอเคครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้ตรงบริเวณ ที่เข้าในเกมก่อน เดี๋ยวไปเข้าเกมก่อนเนาะ อ่ะ โอเคครับ เพื่อที่จะทำให้มองเห็น ภาพได้ชัดเจนเนาะ อืม อืม เมื่อกี้เนาะ น่าจะอยู่จุดตรงนี้ ออกจากบ้านปุ๊บ เนี่ย คริสต์มาสอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ เออ กิจกรรมเนาะ มัน มันอยู่ตรงนี้ก็เคยอยู่ครับ มันอยู่หมดแหละ มันอยู่ที่ว่าใน ปีนั้นๆน่ะ เขาจะให้ประมาณไหน เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นเหมืองเอ็กโคด้วย เออ สนุกเลย แล้วก็เคยเป็น เอ่อ อะไรนะ หนองน้ำใช่ไหม หนองน้ำของผู้ล่าอะไรสักอย่างนั่นน่ะ ช่วงที่ผ่านมา ส่วนนี้ครับถนนเส้นนี้เลย เส้นนี้เลยครับ เนี่ยตรงขึ้นมาเลย ก็ต้องตรงมานี่แน่นอน อ่ะ เดี๋ยวซูมเข้าไปเห็น เห็นชัดๆหน่อย เอ่อ นี่นะครับ เนี่ยซูมได้ประมาณนี้ เป็นชานเมือง ก็ต้องซ่อมเสาสัญญาณที่ป่าหนองน้ำก่อนเนาะ ก็จะเปิดอันนี้เข้ามา ดูคร่าวๆเนาะ มันเป็นอาคารนะครับ เป็นอาคาร มีรถยนต์ มีสัญญาณไฟจราจร มีต้นไม้อะไรประมาณนี้ แล้วก็มีน้ำแข็งเนาะ เอ่อ หลังสะพานพังนั่นมีอะไรกันนะ ทำไมรายการวิทยุถึงถูกขัดจังหวะด้วยสัญญาณขอความช่วยเหลือ มีคำถามมากกว่าคำตอบ สถานที่แห่งนี้ทั้งชวนสงสัยและทำให้กลัวไปพร้อมๆกัน ก็เนี่ย ถ้าดูจากตรงนี้ มันมีโบสถ์นะ เห็นไหม ไอ้แหลมๆนั่นน่ะ เหมือนโบสถ์อะ เออ ซึ่งก็น่าจะเป็นอันนี้แหละ นี่นี่นี่ อันสีน้ำเงินนี่มั้ง ก็คือโบสถ์อะ ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวนี้ อืม แล้วก็รถยนต์นะ รถยนต์คันนี้ก็น่าจะเป็นอันนี้ ใกล้แล้วล่ะ มันก็ต้องทำแบบนี้อยู่แล้วครับ ถ้ามันไม่ทำอ่ะ แปลกครับ ถ้ามันไม่ทำนะ จะแปลกมากๆเลย เพราะว่าเราอ่ะ จะไปหา เทอร์ไมล์ เออ ชื่อเทอร์ไมล์ แล้วก็พิมพ์เขียวสำหรับการ craft กระสุนไฟจากไหนล่ะ จริงไหม ส่วนสังเวียนเหรอ สังเวียนมันอยู่แถวๆนี้เนาะ Head Hunting เหรอ ล่าหัว ล่าฆ่าหัว หรือจะเป็นกิจกรรมประเภทให้เราตามล่า หาซอมบี้ชนิดยากๆไหม หรือไม่งั้นก็ไปสังเวียนอย่างที่วิเคราะห์เอาไว้แหละครับ คือมันควรจะถึงเวลาได้แล้วว่า มัน เจ็ดปีใช่ไหม เออ เจ็ดปีแล้วเนี่ย พี่เองก็เนี่ย เดี๋ยวก่อนถึงคริสต์มาสเนี่ย ก็ครบห้าปีพอดีเลย มันถึงถึงเวลาแล้วจริงๆครับ ถึงเวลาแล้ว ส่วนในตัวนี้ เหมือนเดิมเลยครับ ก็ต้องมีเฮลิคอปเตอร์เนอะ ซึ่งก็ต้องอยู่ที่ทางสเตนน่ะ ไออะไร resource เมื่อกี้ ทรัพยากรใหม่เหรอ เทอร์ไมล์มั้ง อาจจะเป็นไปที่ ชานเมืองนะครับ ไปที่ชานเมือง เพื่อที่จะสามารถหาเทอร์ไมต์เอามา craft เป็นกระสุนไฟ อาจจะมีพิมพ์เขียวอยู่ตรงนี้ เพื่อที่เอ่อให้เราสามารถทำกระสุนไฟไปเล่นไอ้บังเกอร์ ไม่ใช่บังเกอร์สิแลบห้องทดลองอะ ใน sector B เนอะเอออันนั้นก็ถือว่าโอเคครับ <laughs> รับรองว่าเข้าเยอะแน่นอน เคยทำคลิปไว้แล้วเนาะน่าจะเคยเห็นแล้ว แล้วก็เอามาเอาไว้ใช้โดยเฉพาะ ซอมบี้ที่เป็นเกี่ยวกับน้ำแข็งเนี่ย ส่วนซอมบี้ไม่ใช่น้ำแข็ง เวลาโดนยิงก็ติดไฟไง อีกตัวหนึ่งที่มีมันก็ ชื่อกระสุนอะไรแล้วที่ใส่กับโดรนเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้เนาะ แต่ส่วนตัวนะ ส่วนตัวนะครับ อย่างที่พี่มีก็คือกระสุนระเบิด มันทำให้เกิดโอกาส เลือดออก แต่ถ้าอยากได้จากใจตรงๆเลย พี่อยากได้เอ่อกระสุนเจาะเกราะ เพราะว่ากระสุนเจาะเกราะเนี่ย มันทะลุทะลวงไง เวลายิงอ่ะต่อให้เป็นโหมดธรรมดาหรือโหมดยาก ยังไงก็เข้าแรงครับ ประหยัดกว่าแน่นอน แล้วยิ่งอยู่ในอาคารถ้าได้แบตที่ใช้สำหรับในอาคารโดยตรงอ่ะ ยิ่งเถอะครับ เออ ประมาณนี้เนาะ มัน มันเป็นสิ่งที่พี่พูดเอาไว้ตั้งนานมากแล้วอะ ส่วนฝั่งนี้ก็แน่นอนเลยครับ ฝั่งแอ่งนั่นเองเนี่ย เนี่ยฝั่งแอ่ง สังเกตไหม มันมี ไอ้พวกนี้อาจจะเล่นด้วยกันกับเพื่อนอะฝั่งแอ่งอะ เนี่ยเห็นไหม มันยังมีไปได้อีกครับ เกมนี้ แต่มันจะกินสเปคเครื่องขนาดไหน อันนี้ไม่รู้ครับ อันนี้อาจจะเป็นท้องทะเลเนาะ แล้วก็ตัวนี้บังเกอร์ชาลี ซึ่งก็ไม่รู้เมื่อไหร่ครับ <laughs> ไม่รู้เมื่อไหร่ ส่วนเอ่อด้านนี้ เห็นไหมครับ มันยังมีถนนไปได้อีกอ่ะ มันอาจจะเป็นรถไฟไหม เป็นรถไฟไหม เนี่ย พวกเนี้ย คือมันกว้างอ่ะ แมปเกมนี้นะครับ ถ้าพูดกันตรงๆนะ เนี่ย เห็นไหม ดูดิ เหมือนจะต้องใช้รถไฟอ่ะ มันจะอยู่ในถิ่นฐานสองนะ ที่มันบอกเอาไว้ว่าเกี่ยวกับการอพยพอ่ะ เนี่ยดูดิ ลากมาตั้งนานแล้วยังไม่หมดเลยเนี่ย โน่นยังไปได้อีกอ่ะ อ่ะ คิดดูแล้วกัน นั่นอ่ะ เห็นไหม ยาวไม่ยาวอ่ะ มันอยู่ที่ตัวเขาแล้วครับ ส่วนที่พี่ไปส่องในช่องหลักของเขาเลยอ่ะ มันก็มีฝรั่งบางคนอ่ะบ่น บ่นว่าเกมอ่ะทำกำไรได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าบาทหรือว่าดอลลาร์นะ ก็ไม่แปลกหรอก ในช่องหลักของเขาก็เหมือนอัพบริษัทอะนะ แล้วก็เตรียมพนักงานเพิ่มอีกเยอะเลย ไม่รู้ว่าจะเปิดเกมใหม่หรือว่าตั้งใจเนี่ย เน้นเกมนี้โดยตรงเลย ก็คือมีผู้ดูแลนะ พวกแอดมินอะไรพวกนี้ เพิ่มจำนวนมากขึ้น หรือว่านักพัฒนาเกมเพิ่มมากขึ้น ให้คอยแก้ปัญหาสร้างความสะดวกให้เราอะ อำนวยความสะดวกให้กับพวกเราอะ ผู้รอดชีวิตทุกคนที่เล่นเกมนี้ ก็บ่นได้ตามภาษานะ <laughs> สำหรับคนเล่นมานาน สำหรับคนที่เพิ่งเล่นก็พี่บอกเทคนิคไว้หมดแล้วอะ ไม่เหลืออะไรแล้วมั้งที่จะทำให้ดูแล้วอะ หรือว่าชอบดู <laughs> แบบว่าลงบังเกอร์อะไรอย่างนี้พี่ก็ไม่ได้เล่นบักกำแพงไง ไม่ได้เหมือนชาวบ้านเขาอะ ปืนก็รู้สึกว่า drop นะ drop แล้วนะครับ อาก้าสองกระบอก แล้วก็อูซี่กระบอกหนึ่ง ตอนที่ลงบังเกอร์อัลฟารอบที่ผ่านมา ก็เอาไปใช้ได้ครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับ เพราะไม่รู้จะพูดอะไรให้ฟังแล้ว มันเป็นสิ่งที่พูดมาตั้ง เป็นการมโนคาดเดามาตั้งแต่ปีที่แล้วอะเนาะ เดี๋ยวบางคนอาจโอ้โหทำรู้มาก ไปย้อนดูครับ พูดไว้จริงๆ <laughs> เอาจากประสบการณ์การเล่นเกมนี่แหละครับ ไม่ได้ติดตามเพจไหนเลย ไม่ว่าจะเป็นเพจ Last Day on Earth Thailand ก็ไม่ได้เคยติดตามครับ ผมไม่เล่น Facebook ครับ โลกส่วนตัวผมสูงมากๆ ผมบอกให้ทำประมงเสร็จกลับบ้านผมนอนครับ เกมก็คือเล่นแก้ง่วงอ่ะ เออ ฆ่าเวลาเล่นให้แบบว่าแสบตาอ่อนเพลียอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ปิดเกมแล้วก็นอน รุ่งเช้าก็ออกทะเลต่อ โอเคนะ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ